สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ปราณบุรีนะครับ ที่นั่งย่างนะครับบุฟเฟ่ปราณบุรีนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ วันนี้ก็ ผ่านไปได้สัก เกือบอาทิตย์นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้ curb เราเสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนลงมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้ สนามมันแห้งนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาหินเกล็ดหินเกล็ดมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับณวันนี้นะครับ แล้ววันนี้หญ้าเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ มารอเรียบร้อยเลยนะครับ คราวนี้ดูนะครับว่างานนี้เราจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ ปกติถ้าหญ้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับ ก็อีกประมาณถ้าทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็แทบจะจบเลยนะครับ นี่ก็ curb เราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่า ประมาณไม่เกินกลางเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับ ที่นี่จะได้เล่นละ ครับหญ้าเรามาถึงแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูหญ้ากันนะครับ <coughs> นี่นะครับ หญ้านะครับ ก็เราเป็นหญ้าเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวพรีเมียม ดูนะครับ เรายังไม่ได้นั่นอะไรเลยนะครับหญ้าตั้งขึ้นมาแล้วนะนี่นะครับ เป็นคุณสมบัติของหญ้าตัวนี้แล้วเป็นหญ้าตั้งที่นิ่มนะครับ ไม่ใช่หญ้าตั้งที่บาดมือนะครับ อันนี้เป็นหญ้า ตัวใหม่ gen ใหม่นะครับ ซึ่ง ลูกค้านะครับ เป็นคน confirm มานะครับ คนที่เล่นเนี่ยนะครับ confirm เองว่า ตัวนี้แน่นอนนะครับ ก็ที่นี่ก็ใช้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ก็ดูนะครับ ดูภาพใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เจอพายุฝนเข้านะครับ ก็เลย เรื่องบดอัดนะครับ เราให้ดินเนี่ยนะครับหมาดก่อนดีกว่านะครับ ค่อย บดอัดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไป mix กันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ให้ พื้นมันแห้งนะครับ แล้วเราค่อยคือส่วนไหนเราทำได้เราทำไม่ได้นะครับ เราจะ บอกลูกค้าด้วยนะครับ ถึงจังหวะที่ทำได้เราก็จะทำนะครับ บางอย่างทำไปแล้วนะครับ มันเกิดผลเสียนะครับ มากกว่าที่จะได้รับนะครับ เราก็จะต้องคุยกันนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากทำไปให้จบๆไปนะครับ มันต้องใช้งานได้จริงนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เราก็ ปราณบุรีนะครับ ลองดูนะครับว่ากลางเดือนมิถุนายนนี้เราจะเตะได้ไหมนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ